สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับทนายเอกนะครับสุภชัยเมืองรักนะครับเจ้าของ SM Brand นะครับวันนี้มีคำถามนะครับจากหลากหลายคนนะครับว่าทำไมนะครับจะต้องร่วมงานนะครับทำการขายนะครับผลิตภัณฑ์กับ SM Brand นะครับผมจะถามทุกคนกลับนะครับว่า ทุกคนอยากมีรายได้ไหมนะครับทุกคนอยากมีเงินที่เพิ่มเข้ามาไหมถ้าคุณทุกคนอยากมีนั่นคือจุดประสงค์ของเรานะครับและ ผมจะบอกทุกท่านว่า เรามีแคมเปญนี้นะครับเพื่อให้โอกาสกับทุกคนจริงๆนะครับเมื่อทุกคนอยากมีรายได้อยากมีเงินนะครับ ทุกคนครับ มันมีความพร้อมหลายด้านมากหนึ่งเลยก็ตัวผมพร้อมนะครับแล้วก็ มีเวลานะครับในการเทรนในการสอนทุกท่านนะครับให้ปิดการขายให้ได้ทำการขายให้ได้นะครับข้อต่อไปเลยนะครับทุกท่านไม่มีความเสี่ยง ทุกท่านไม่ต้องสต็อกของครับ ไม่ต้องสต็อกของแค่ไปโพสต์นะครับไปเสนอการขายออฟไลน์ได้ออฟไลน์ออนไลน์ได้รายการมาก็นำส่งมายังแบรนด์เราก็จัดการทำส่งให้ท่านก็จะมีกำไรผมถามว่าท่านถ้าท่านไปขายสิ่งอื่นๆนะครับไปขายผลไม้ไปขายนู่นขายนี่กำไรมันเท่าไหร่นะครับแต่เนี้ย กำไรเนี่ย เกือบครึ่งร้อยต่อชิ้นโดยท่านไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นะครับโดยที่ท่านไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแล้วก็แบรนด์เนี่ยตัวแบรนด์เองนะครับโดยวัตถุประสงค์หลักของมันนะครับ มันผมบอกแล้วมันมีศักยภาพมันมีคุณภาพมันมีประสิทธิภาพจริงๆการันตีโดยโรงงานที่ผลิตและตัวผมนะครับวัตถุประสงค์ของมันบอกเลยว่ามันเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่เข้มข้นคนได้ใช้แล้วใช้ซ้ำแล้วมาใช้ใหม่นะครับวัตถุประสงค์ของมันมันเกิดมาเพื่อบำรุงผิวและเร่งผิวขาวแค่นั้นนะครับอยู่ที่คุณว่าจะทำการขายปิดการขายได้ยังไงนะครับได้ยังไง ก็สรุปเลยนะครับผมมีเวลาในการเทรนทุกคนคุณไม่ต้องมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ เป็นตัวแทนขายได้เลยอัพตำแหน่งได้มีรายได้ แค่นั้น ไม่มีอะไรมากนะครับสำคัญคือให้ท่านเชื่อศรัทธาลงมือทำคือคำตอบและก็จับมือไปกับเรา SM Brand ขอบคุณครับ